โอ้โห จบไปแล้วครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อคืนนี้แมนซิตี้ครับ บุกมาตบปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างมันเลยครับ 3-1 ครับทำแต้มเท่ากัน แถมไม่พอตอนนี้แมนซิตี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้ว แต่แข่งมากกว่า 1 นัดครับแต้มเท่ากันแล้วด้วย โอ้โห ประตูได้เสียดีกว่า เราต้องบอกเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนี้บุกไปชนะอาร์เซนอลถึง 3-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยตอนนี้ครับแต้มเท่ากันนะแต่แมนซิตี้เนี่ยลงเล่นมากกว่า 1 นัด เกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่ามันเลยทีเดียวครับ พอเกมมาถึงนาทีที่ 22 ครับอาร์เซนอลได้โอกาสลุ้นก่อนจากซินเชนโก้ครับเปิดมาให้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียโขกหลุดเสาไกลไปครับแต่กลายเป็นแมนซิตี้นำเร็วครับออกนำไป1-0ครับอีก 2 นาทีต่อมาครับเมื่อโทมิยาสุเนี่ยเจตนาส่งบอลคืนหลังแต่กลับไปเข้าทาง KDB เควินเดอบรอยครับสอดเข้าไปกระดกข้ามอารอนแรมเดลบอลลอยเสียบตะข่ายไม่เหลือซากครับแล้วหลังจากนั้นอาร์เซนอลพยายามตีเสมอครับนาทีที่ 40 เอ็ดดี้เอ็นเคเทียสอดเข้าเขตโทษและยิงผ่านเอเดอร์ซอนแต่มีนาธานอาเกสกัดออกจากเส้นไปครับแต่จังหวะนั้นครับผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษเพราะมองว่าเอเดอร์ซอนเนี่ยออกไปขวางทางเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับท่ามกลางการประท้วงของนักเตะแมนซิตี้ซึ่งไม่เป็นผลครับแล้วทางบุกโยซาก้าเนี่ยสังหารไม่พลาดแน่นอนครับกลายเป็น1-1ช่วงทดเวลาครึ่งแรกครับ แมนซิตี้ครับเกือบนำอีกครั้งจากจังหวะฟรีคิกของริยัดมาเลสครับครอสเข้าให้โรดี้เลยโขกโดนนาธานอาเก้ครับเปลี่ยนทางบอลชนคานน่าเสียดายครับครึ่งหลังมีจังหวะประทะกันเกิดขึ้นอีกครั้งครับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์โดนกาเบรียลมากัลเญสเนี่ยเหนียวล้มลงไปและเป็นจุดโทษซึ่งแน่นอนว่ามีการประท้วงจากนักเตะอาร์เซนอลอีก แล้ว VAR ครับดูภาพช้านานจริงๆนะเพราะพิจารณาจังหวะล้ำหน้าครับและทางเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ยถอยมาจากตำแหน่งล้ำหน้าเพื่อเล่นบอลครับส่งผลให้ผู้ตัดสินเรียกจุดโทษนั้นคืนไป เกมยังคงแลกกันสนุกสนานครับนาทีที่ 68 เนี่ยแมนซิตี้ได้ล้นจากฟรีคิกของ KDB ครับเปิดเข้าของโรดี้หกติดสเตปของอารอนแรมเดลก่อนทางมานูเอลอาคันยี่ครับซ้ำติดบล็อกไปโอ้โห สุดท้ายครับแมนซิตี้ออกนำเป็น2-1จากจังหวะตัดเกมกลางสนามครับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หลุดมาทางขวาก่อนไหลเข้าในให้อิคายกุดูกันครับดีดออกซ้ายให้แจ็คกลิดครับยิงด้วยขวาบอลฉลับโทมิยาสุผ่านแรมสเดลเสียบตาข่ายไปเลยแล้วไม่พอครับแมนซิตี้นำห่างเป็น3-1ในนาทีที่ 82 ครับกุดูกันเนี่ยแจ้งให้เควินเดอบรอยตบเข้าในให้เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์จับ1ทีก่อนยิงไม่เหลือซากครับโอ้โหจบเกมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะอาร์เซนอล3-1ทำแต้มเท่ากันที่51คะแนนครับแต่ฝั่งแมนซิตี้เนี่ยแข่งมากกว่า1นัดแถมไม่พอตอนนี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วเพราะประตูได้เสียที่ดีกว่านะครับโอ้โห จะเป็นยังไงครับเนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคู่นี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม